ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูต ที่ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ทั่วโลก และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในนามของ WBDO และในนามของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา อาตมาภาพพระวิเทศรัตนาภรณ์หรือดอกเตอร์แฮนดี้ ขออำนวยอวยพรเนื่องในโอกาส วันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคศ สองพัน ยี่สิบสอง ขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมาอย่างทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความแช่มชื่นเบิกบานสำราญใจ ไม่มีความห่อเหี่ยวท้อแท้ เราอยู่ในฐานะ ที่เป็นชาวพุทธ ควรจะใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา โดยพระพุทธองค์นั้นได้ตรัสไว้ในเรื่องของกาลเวลา ว่าการเวลานั้นกลืนกินสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมทั้งตัวของมันเองไปด้วย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ตามว่านี่มันปีเก่าหรือนี่มันปีใหม่ แต่ว่าการเวลานั้นก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามหน้าที่ของเขา เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดโดยไม่ประมาทอยู่ในปัจจุบันขณะมีความสุขให้ได้ในไม่ไป กังวลกับสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้ว ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นหรือยึดติดกับอดีต ไม่ว่าจะขมขื่นหรือแช่มชื่นเบิกบานก็ตาม และก็ควรที่จะมีความแช่มชื่นนะแต่ว่าอย่าไปหวังอะไรให้มันมากนักเพราะว่าความไม่แน่นอนมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันขณะและมีความสุขกับปัจจุบันขณะให้ได้ ดังนั้นในโอกาสเทศกาลปีใหม่นี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะมอบนอกจากให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีความตั้งมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสามารถที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้ ขอให้ทุกท่าน มีจิตใจมั่นคงดำรงมั่นและเจริญรุ่งเรืองอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพรและธรรมสวัสดี